สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการเพิ่มฟอนต์เข้าไปที่ซอฟต์แวร์ CAD ของเรา แต่วันนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันที่ จะเพิ่มฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทย นะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นฟอนต์ราชการนะครับ แล้วก็สไตล์ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ชื่อว่าไทยสารบัญนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นฟอนต์ที่หลายหน่วยงานเลือกใช้นะครับ นอกจากไทยสารบัญแล้วเนี่ยก็จะมีสไตล์อื่นอีกมากมายนะครับ ลองไปค้นหาดูกันได้นะครับ อันดับแรกครับ ส่วนมากปัญหาที่เราจะเจอก่อนก็คือเมื่อเราเปิดแบบ จากที่อื่นนะครับ จากดีไซเนอร์หรือจาก vendor ที่เขาให้มาแล้วเนี่ย แล้วสไตล์มันฟ้องว่าไม่มีเจ้าฟอนต์ไทยสารบัญ อันดับแรกครับ เราไปดาวน์โหลดเจ้าฟอนต์ตัวนี้มา โดยให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไปที่ไทยสารบัญได้เลยครับ ก็จะมีหลายเว็บไซต์เนี่ยสามารถ ให้เราดาวน์โหลดได้นี่นะครับ เราก็กด ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ ให้เรา เข้าไปติดตั้งแบบนี้นี่ ครับ ตรงนี้นะครับผมอยากจะแนะนำนิดนึงก็คือในเรื่องของฟอนต์เนี่ย หากท่านไหนไม่คุ้นเคยกับการเพิ่มฟอนต์ในซอฟต์แวร์ CAD นะครับ คือใน CAD นะครับฟอนต์จะมี สอง แบบใช่ไหมครับ หนึ่ง ฟอนต์ Windows สอง ฟอนต์ CAD เอาไว้ง่ายว่าฟอนต์ Windows เนี่ยมักจะเป็นตัวหนานะครับ ฟอนต์ CAD เนี่ยมักจะเป็นตัวบางคล้ายๆปากการีลอยนั่นเองนะครับ การติดตั้งนะครับเจ้าไทยสารบัญหรือว่าฟอนต์ราชการเนี่ยอยู่ในหมวดแรกครับก็คือฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทย ฟอนต์ Windows ฟอนต์ตัวหนานั่นเอง ทีนี้การติดตั้ง เจ้าฟอนต์ไทยตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนใช้เป็น Windows สิบ นะครับ ก็ให้คลิกครอบได้เลย แล้วก็คลิกขวาครับ เลือกที่ Install แล้วก็รอ ให้คอมพิวเตอร์ติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ลงไปนะครับ จะค่อนข้างง่ายสำหรับ Windows สิบ นั่นเอง เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากลับไปดูที่แบบนั้นๆนะครับ ก็จะพบกับเจ้าฟอนต์ที่ชื่อว่าไทยสารบัญนั่นเองนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยไปที่ annotation นะครับ แล้วก็ไปที่ text style นะครับนี่ ก็จะมีเจ้าไทยสารบัญเนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ถ้าท่านไหนพบปัญหาว่าไม่มีฟอนต์ไทยสารบัญติดตั้งเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะเพิ่มเติมเจ้าฟอนต์ไทยสารบัญเพิ่มให้นะครับ หรือบางท่านอยากจะ เขียนใหม่นะครับ อยากจะเขียนเทคอักษรขึ้นมาใหม่ด้วยสไตล์นี้ก็ใช้วิธีเดียวกันครับ มาที่ text style แล้วก็เพิ่มที่ ไทยสารบัญนั่นเอง สามารถนำวิธีนี้นะครับไปใช้กับฟอนต์ Windows ฟอนต์ราชการตัวอื่นๆได้ครับผม วันนี้สวัสดีครับ